บัดเฮาสิไปปากแซงเฮาไปเส้นใด
ไปเส้นใดก็ได้ค่ะ ไปเส้นนั้นหนองไก่ป่าก็ได้
ผมมันก็สิไปทะลุออกเบิดแม่นบ่ครับ
อ๋อ
แม่นค่ะ
ถอนมันนี่ละ
ว่าดิน โอ้ถอนเองบ่ตา
โอ้
ครับ
ปาด
ให้รถเพิ่นบ่มาเนาะ
รถเพิ่นลงมาก็เลยถอนมือเลย
ครับ
ครับ
อ๋อเบิ่ง
ครับโอ้บักหอยหวาย
เขาได้หัวเขียดจะมา
นี่ได้เขียดน้อย
ไปนี่
บักหอยโอ้บักหอยขัว
ไปโคกไป
แล้วมันสิไปตรงไปมันสิมีสามแยกลาดยางแล้วก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวา
ครับครับ
มันสิออกไปโพสามยอด
กลับไปออกถนนใหญ่ด้วยกันบ่ครับ
ใหญ่
โอ
โอ้ครับครับ
้ เคยมาตั้งเส้นนั่นนะแต่ว่าผมว่ามันก็ดีแต่ทางอันไปดีเลยบัด
ทางตัน
โอ้
โอ
โอเคค้รับขอบคุณครับ
เลี้ยวไปดีกว่าพอทางดำก็ออกทางดำใหญ่เลย
โอ้
ครับ
ไปปากแซกเส้นไปปากแซก
ครับครับครับ
ผมเคยไปตั้งเส้นนั่นนะ โอ้ดิโอ้นี่บ้านคนนะครับเด้อ คนเพิ่นก็มาอยู่โอ้ เพิ่นก็มาอยู่บ้านสวนครับ เป็นไปอยู่ได้ละบ้านเรา <laughs> มีสระน้ำมีหยังนำครับพี่น้องโอ้ มีอ่างเก็บน้ำนี่บ่พี่น้อง โอ้ทางลงฮอดอยู่เด้อพี่น้องเด้อต้องขับด้วยความระมัดระวังครับมือเดียว
โอ้ หนองน้ำเนาะโอ้นี่บ่เขาเอิ้นหนองเมืองชุ่ม
โอ้ ยสวยงาม คุณมีอิหยังเถียงนาบ่คุณ
งามคัก สระน้ำแล้วก็มีศาลา
โอ้ยสวยงามมากเลยครับผม
โอ้ยงามคักครับ
หนองเมืองชุ่ม
บรรยากาศชนบท บ่ทันเคยมาจักเทื่อเลยพากันหลงมานี่แหละครับพี่น้อง
ชนบท อีสานประเทศไทย ส่วนมากเขามาแต่เส้นเทิงพุ่นเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็เลยล่องลงมาเส้นทางล่างล่องเบิ่งครับโอ้สวยงามไปอีกแบบ
แม่นบรรยากาศงามครับ
คาดว่าสิมันป่าเห็ดเขาเจ้าละคือนี่
แม่น
ฮอดยามเห็ดยามหยัง
ป่าเห็ดป่าหยังล่ะหาเห็ดแถวนี้
เข้าขึ้นเนินแล้วบาดนี้
จังว่าไปนี่ไปบ้านหยังนี่แต่ว่า
โอ้ยเขาไปเส้นนี้
โอ้บรรยากาศชนบทเลยครับ
โอ้ย
บรรยากาศบ้านนอกชนบทวิถีอีสานบ้านเฮาเลยครับ ลมพัดวีๆช่วงเดือน3ลมพัดวีๆทางสิไปไสนี่อิหยังนี่
ไปไสเฮาไปเส้นนี้บ่ โอ้หุ่นเครื่องอยู่
โอ้คือมีทางไปทางใดแหน่โอ้ยบรรยากาศ
นี่เขาก็วัดถนนดำเลยเด้
บ้านๆเลยครับโอ้นี่ๆๆๆบ้านหนองเมืองชุ่มนี่ครับนี่บ้านหนองเมืองชุ่มเฮาสิตรงไปเลยบ่สิไปทางนี้บ่
เขาสิไปไสนี่ เขาไปไส นี่ทางไหนนี่
ออกไปพี้ก็ได้วะออกไปพี้ล่ะไปพี้ล่ะครับ
เรื่องอะไรครับพี่น้อง ต้องมีเบิดโอ้
นี่บ้านหนองเมืองชุ่ม
นี่บอกว่าน้องมึงซุ่มบ่นี่
ครับๆหลบไปเบิ่งทางบ้านอีกเทื่อหนึ่ง
ไสพุ่นบ่
ไปทางในพู้นทางในพู้นเลี้ยวเลยเลี้ยวไปเบิ่งบ้านเลย
ตรงไปบ่
ตรงไปเลยครับ
โอ้บ้านหนองเมืองชุ่ม
เบิ่งบ้านก่อน บ้านน้อยๆบ่ใหญ่ดอกครับ บ้านเพิ่นตั้งใหม่บ่
บ้าน
บ้านหนองเมืองชุ่มหมู่ที่11ตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐ
โอ้เป็น
โอ้บ้านหนองเมืองชุ่มตำบลนาแวง
ตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐ
โอ้บ้านหลังนี้งามงาม บ้านเพิ่นเฮ็ดใหม่บ่ บรรยากาศ ชนบทของ บ้านหนองเมืองชุ่ม ชนบทอีสาน ศาลากลางบ้านเนาะนี่เนาะ
แม่น
นี่บ้านหลังนี้ก็งามงาม บ้านเพิ่นเฮ็ดใหม่
โอ้
บ่เคยมาจักเทื่อบ้านหนองเมืองชุ่ม เพิ่งมาเห็นนี่แหละครับ หลงทางเข้ามา บรรยากาศอันดีครับ
ชนบทอีสาน
บรรยากาศชนบทบ้านเฮาเลยโอ้บักม่วงกำลังออกดอกหลายขนาดเลย บักม่วงออกดอกคักเนาะปีนี้เนาะ โอ้ยไปย่ำ ลานหินโขดหินตัวนี้ มา ตรงไปเลยได้ไปเบิ่งวัดนำ
ฮะ
ตรงไปเบิ่งวัดนำ แม่นครับ ไปตามไปจนสุดบ้านครับ
นี่ไปใส่เลี้ยวเส้นเนาะไปใส่
อันนี้ได้ไปบ้านนาเมืองบ่ทางนี้
โอ้เมืองหน้าเมือง
เออแม่นโอ้
เดี๋ยวมีบ้านใหม่เมืองเก่า
บ้านใหม่
ของแท้
งามครับ บรรยากาศชนบท อันนี้ร้านค้าเพิ่นบ่ร้านค้าเนาะโอ้ร้านค้าหมู่บ้าน มีวัดด้วยนี่
โอ้
นี่เดี๋ยววัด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 
วัดอีหยังละบ้านเพิ่นเอิ้นเขาสิเข้าไปในวัดบ่
บ่มันก็สิแม่นสุดนี่แหละว่าพาเบิ่งบ้านหนองเมืองซุ่มหม่องนี่ล่ะโอ้มีเรือพร้อมเรือแข่งเรือยาว โอ้ นี่วัดเพิ่น
อยู่ไส อ้อมครับ
เรือแข่งเรือยาว โอ้บ้านหลังนี้ก็เป็นจังไดคือเพลงเฮ็ดบ่ทันแล้วก็เพก่อนบ่
นาแวง
บรรยากาศบ้านหนองเมืองซุ่ม ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ โอ้โห จะแม่นครับ <laughs> โดดโดดโดดลงรถก็ได้ อันนี้ทางไปอันบ้านนาเมืองเนาะ
แม่น
บ้านนาเมืองบ้านหนองเมืองซุ่มเอ้ยบ้านโพเมือง โอ้ย โอ้ให้มัน ก็ปลูกมันเนาะ งามเลย โอ้มันให้นี่งามโอ้มะม่วงต้นน้อยๆก็ออกดอกคักขนาดเลย บรรยากาศบ้านหนองเมืองซุ่ม ชนบทอีสาน บ้านบ่ใหญ่บ้านน้อยๆแต่อยู่ใกล้กันล่ะครับ อำเภอเขมราฐครับ ออกจากเขมราฐมาก็ประมาณ3 กิโลเนาะ
บ่ไกล
ทางไปไสโอ้ทางไปสวนไปนาเขาโอ้เพิ่นขุดมันมาตากแห้ง สับๆตากแห้ง
เขาตรงไปเหนียวสิออกไปไสครับตรง
ออกไปอันทางตลาด
โอ้ลัดไปออกทำตะเล่าได้แม่นบ่ครับ
ได้
แล้วแต่ผมเลี้ยวขวาไปนี่เด้อออกไปไส
ออกเมืองชุมนุม
บัดเฮาสิไปปากแซงเฮาไปเส้นใด
ไปเส้นใดก็ได้ค่ะไปเส้นนั้นหนองไก่ป่าก็ได้
อ๋อ
ผมมันก็สิไปทะลุออกเบิดแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ไปนี่บ่ได้เลี้ยวไสบ่ตรงไปเลยบ่ครับ
นี่ก็ไปเลี้ยวแล้วแลลงไปนั่นทางคอนกรีตไปเลย
โอ้ครับๆ
ตรงไปนี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ
ตรงไปนี่ไปหยังก็ไปหนองไก่ป่าโอ้ยไปหยังก็ถ้ำตะลาว
บ่ไปอันทำตะลาว
ทำตลาไป
ถ้ำตะลาวแล้วภูถ้ำทองอีหยังเพิ่นอยู่ทางไหนเพิ่นว่า
ไปทางทำตะลาวแม่นค่ะ
นำกันแม่นบ่ครับ
ไป
ป๊าดมันขุดเอามาฝากอีกบ่บาด
แม่น
อุ้ยเดี๋ยวผมเบิ่งแหน่คือหัวใจตะวันซ้อน คุณเบิ่งเด้อพี่น้องเราไปขุดมาล้อหนึ่งบักใหญ่หนึ่ง เฮ้ยก็เดี๋ยวมาฝากอีกเนาะครับเนาะ หัวบักใหญ่หนึ่งมันหัวงามเด้อครับเด้อดินเราอุดมสมบูรณ์
<chuckles>
ทางนี้ก็ยังเป็นไร่มันเซย
แม่นไทยมัน
<laughs> ครับตอนนี้เราอยู่บ้านหนองเมืองซุ่มเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะน้องเมืองซุ่ม
บ้านหนองเมืองซุ่มตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐ
ครับ ครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับ
เด้อครับเด้อ จังหวัดอุบลเฮาเออ
จ้า
<chuckles>
ตา <laughs> หนาวบ่ตา เจ็บแอว
โอ้ อืมแล้วพอเราย่างแค่
ไปเฮ็ดอิหยังมา
จักเฮ็ดเสียงจังซี่แหล้วงองแงจังซี่แหล้ว
โอ้ครับ
ครับ นึกว่าไปถอนมันมา
ไปจังไดครับ บ่ถอนมันนี่ละ
ว่าสิ โอ้ถอนเองบ่ตานี่
โอ้
ครับ
ป๊าด
ให้รถเพิ่นบ่มาเนาะ
รถเพิ่นออกมาก็เลยถอนมือเลย
ครับ
ครับ
ป๊าดเบิ่งเด้อพี่น้องเราแข็งแรงหลายตา
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเงิน
จักปีละปีนี่
ฮะ
จักปีละตาน่ะอายุ
ผมบ่
ครับ
8นั่น68ครับ
68แล้วเนาะ
ครับ
68โอ้ยังแข็งแรงอยู่
เรายังถอนมันเองเด้อครับเด้อแข็งแรงหลาย
อืม แต่ว่าเพิ่นเจ็บบ่แม่นอิหยังเดะหั้นเพิ่นถอนมันก็เลยเจ็บ
เจ็บแอว
ครับเฮ็ดเวียกหนัก
แอว เฮ็ดเวียกหนักโอ
ครับว่าสิลัดไปอันอิหยังก็ถ้ำตะลาวถ้ำหยังไปเส้นนี้ก็ได้แม่นบ่ครับ
้
ครับได้ครับ
ถ้ำตะลาวเนาะครับเนาะ
ไปนี่ก็ได้เลี้ยวลงไปพุ่น
เพื่อว่าสิตรงไปก็ได้แม่นบ่ครับ
เพิ่น
ครับไปนี่ก็ได้มันโค้งไปพุ่น
ถ้ำตะลาวภูถ้ำทองอิหยังกันเนาะครับเนาะทางเดียวกันเนาะ
แม่นครับแม่นไปทางพุ่นละไปทาง
เออไปทางนี้
บ้านนี้ยังโบกม่วงโบกนี่ยังไปพุ่นละบาด
โอ้ครับๆๆ
โอเคครับขอบคุณ โอ้ยเหล้าเขาคลาสสิก
ไปตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
เดี๋ยวๆๆก่อนสิไปเบิ่งเหล้าเขาคลาสสิกก่อน
ไสแล้วเขา
หาดูยากเลยเด้อพี่น้องเบิ่งนะ
โอ้ยสมกับว่าคลาสสิกคลาสสิกจนอันนั้นผุ
ใส่ไว้ ใส่ไว้ข้างหน้าข้างหลังก็สิผุ เบิ่งก่อน
แม่นเหล้าเข้าทำบ่นี่
เอาก่อนนี่ล่ะเขาเอิ้นเหล้าเขาแบบโบราณ
เออ
เดี๋ยวคนมาตั้งแง่ไข่มดแดงอีกได้อีกหลายนี่
อืม โอ้ยเหล้าเข้า บ่ได้ใช้แล้วเนาะผุเบิดแล้ว ของเมืองซุ่ม เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปทางค่ายตชด ทางบ้านไทรงาม บ้านไชย้อยบ้านไชย้อย มาทางพี่ก็จะเป็นพุ่นละ ไปไร่ไปสวนเพิ่น ไปบ้านนาเมือง ไปทางพี่จะไปบ้านถ้ำตะลาว
คือกันบ่ครับ
โอ้ได้โอ้บักหอยหวาย
เขาได้ฮอดเขียดจะหน้า
อืม
ลงไปนี่เพิ่นก็ไปถ้ำตะลาวได้แม่นบ่
ไปบ่ได้เด้ไปทาง
ไปแต่ทางที่บ่
อืม
ถ้าไปทางนี้มันก็ไปโค้งอีกโค้งมีค่าทำเก่าไปทางนี้ไปไกลกว่า
ถ้ำตะลาวภูถ้ำทองอีหยังก็อยู่ทางเดียวกันแม่นบ่ครับ
โอ้
แม่นแม่น
ไปทางนี้มันก็มาโค้ง
ยังก่อนนี่ได้เขียดน้อย
ลาดไปนี่นะครับ
บักหอยโอ้บักหอยขัว
นี่แหละไปเห็นตรงนี้ไปโค้งไป
มันสิไปเข้าบ้านอีหยังนะครับ
ขี่ตรงไปนี่จ้ะขี่ตรงไปนำทางเลย ทางแดงเลยแล้วก็มันสิไปตรงไปมันสิมีสามแยกลาดยางแล้วก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวา
ไป ครับครับครับ ขอบคุณครับ ไปพี่น้องเดินทางต่อไปพุ่นละ ถ้ำตาลาว ไปเส้นนี้แหล้วครับไปทั้งพี่ทั้งพี่ ไป ทางนี้เป็นทางคอนกรีตแล้วว่ะ
นี่เด้อมันสิสุดลาดยางสิสุดนี่แล้วก็สิเป็นคอนกรีตต่อไป
เออ เออ
โอ้ยลมคัก
โอ้คือล่มแท้
นี่แล้วมันสิเสียงดังนำ
ลมแห้งครับพี่น้อง โอ้ไปตรงไปเลยเนาะเพิ่นว่า
แม่น
ไปเป็นทางคอนกรีตแล้วก็จะไปเป็นถนนลูกรังแล้วว่ะ
เฮาก็สิไปฮอดเข้าบ้านหยังบัดนี้
พุ่นแล้วทำตะลาวพุ่นแหละ
ถ้ำตาลาวนี่เป็นชื่อบ้านซั่นบ่
เออ
บ้านถ้ำตาลาวนี่ครับ
แม่นแล้วเนาะ
โอ้
บ้านถ้ำตะลาวเฮาไปบ้านถ้ำตะลาวตอนนี้
โอ้มันคือโขดเป็นหินเหมือนเนาะ
โอ้ เดี๋ยวใช่ โอ้ยป่า
หลังจากเฮาออกมาจากบ้านหนองเมืองชุ่ม ก็สิเดินทางไปบ้านถ้ำตาลาวครับโอ้มันเป็น โอ้ทางดีเลยล่ะทางลาดยางทางคอนกรีตอย่างดี
ทางคอนกรีต
แต่ว่ามันก็มานำป่านำหยังเนาะ
แต่ว่าจะฮอดไสล่ะคอนกรีตขนาดนั้น
แต่ว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังอยู่นำป่าเดะต้นเหล้าใหม่ก็มี
โอ้ของงัวเพิ่นอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนา
เหล้าแบบโบราณ ครับ
นำรั้วนำสวน
เป็นตาอยู่ดีเดะล่ะ
อืม บ้านเมืองเมืองซุ่ม โอ้
โอ้ย
โอ้โฮ ตอนนี้
แต่ว่าทางสะดวกสบายดี
โอ้นี่เด้หนองโอ้ยหนองหยังคือดีแท้นี่
หนองเมืองชุ่ม
สมกับว่าหนองเมืองซุ่มเนาะโอ้หนองน้ำหนองน้ำ เป็นตามีหอยมีปลาเว้ย
ก็เพิ่นก็มาขัวบักหอยอยู่นำหมู่นี้ล่ะคือว่าหั่น
โอ
หลาย้เติบเด้อเนาะมีแต่ผู้ใดบักเบิ่งแหน่มันเป็นโขดหินแหม
หลาย พู้นน่ะโอ้ยโขดหินนำมานี่ มันเป็นป่าเป็นโคกไปเดะนี่
โอ้ยมืดพี่น้องสิเห็นโอ้พุ่นเนาะไร่มันไร่หยัง
โอ้ อ้าว เป็นทางลูกรังแล้วเดะตานี่ ค่อยๆไปเด้อ
ไหนดอก
เอ้าไปทางไหนโอ้บ่แม่นเว้ยมันไปตามนี่แล้วก่อนไปทางพี่ทางพี่
เขาสิไปไส
โค้งไปทางอันนี้ละ
นี่เดี๋ยวเพิ่นก็มีเสาไฟฟ้าเด้อย่างดีเลย นั่นเดี๋ยวบ้านอีหยังซั่นน่ะ
แม่น แม่นบ่เราว่าไปทางนี้ได้เหรอ
บ่ <chuckles> อันพู้นคือมีเสาไฟฟ้าอย่างดีเลย
เออ เออ มัน คือมาเป็นแยกจั่งซี้เราสิไปทางใดนี่ไปเบิ่งพี่ก่อน
<chuckles> มันก็สิบ่อ้อมออกไปทางนั้นอีกบ่
จักไปเบิ่งก่อน
โอ้แต่ว่าถนนดีเด้อพี่น้องเด้อมี
ถนนดีแล้ว
ไฟฟ้ามีตีเส้นอย่างดีมีเสาลายพร้อม
อืม
ก็มีบ้านคนแต่ว่า
อืมบ้านนี้คือสิบ่มีคนอยู่ดอก
คือเก่าล่ะครับบ่มีคนอยู่แม่นครับ พู้นน่ะโอ้เถียงนาน้อยอิหยังทำโนนเพิ่นก็มีส่วนมากสิเป็นไร่มันเนาะ
ให้มันให้มัน
ไร่มันกับไร่ข้าวเด้อครับฝั่งนี้เป็น
เออ
ไร่มัน ตอนนี้เรายังอยู่ในเขตบ้านหนองเมืองชุมแม่นบ่
แม่นๆ แต่ว่าอิหยังเนี่ยอิหยังคือเป็นหลังคาหลายๆหลังนี่ เป็นบ้านหรือเป็นหยัง โอ้บ้านๆๆๆ
มีคนอยู่พร้อม
โอ้มีคนอยู่พร้อม
อื
อืม
ม
อุ๊ย หมา
โอ้
โอ้เพิ่นไถเฮ็ดอิหยังน้อนี่เนาะ มีแนวปลูกแล้วเนาะ
เอา ลุ้นนำกันพี่น้องเป็นจั่งใดโอ้นี่ทางเพิ่นเขาก็เฮ็ดใหม่ๆเด้อนี่
แม่น
ทางเขาก็เฮ็ดแล้วครับ
เออ
เฮ็ดแล้วใหม่ๆเลย
บ้านหนองเมืองชุ่ม
มันสิไปทางใด
เลี้ยวไปตามนี่แหละ
ฮะ
เลี้ยวไปนี่แหละ
มันสิไปออกไสอ๋อสุดแค่นี้หนึ่ง
โอ้สุดนี่
น้อยเดียวพี่น้องบาดนี้ก็เป็นทางดินแดง
เออ เป็นทางแดงนี่ระวังเด้อ ต๊อกๆๆๆโอ๊ย
ว่าก็มีเรือนคนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยๆนะเป็นหลุมเป็นบ่อ
ก็อยากถามเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่เห็นคนพู้นเพิ่นอยู่ทางใน
อืม
โอ้เรือนหลังนี้
โอ
เฮ็ด้ไว้อยู่กลางไร่มันเลยพี่น้อง
เออเพิ่นเฮ็ดงามเนาะ
งาม
เพิ่นเขาเอิ้นบ้านหยังแนวนี้
บ้านโมเดิร์นครับแบบ
โมเดิร์น
โมเดิร์น
โมเดิร์นว่าซั่นโอ้งามโอ้เพิ่นสิขวดเด้เริ่มขวดเด้เพิ่นตัดลำแล้วนี่
นี่ ก็เอิ้นว่าเพิงหมาแหงน
อืม อู้ยไปเริ่มมาเพิ่นเป็นตาฮ้ายเว้ยเพิ่นใส่โซ่
โอ้ย
คันใส่โซ่นี่โอ้ยย้านเด้
พี่น้องบ่ค่อยมีคนอยู่
โอ้ ย บ้านหลังนี้คือเป็นจั่งใดมีคนอยู่อยู่บ่
มีคนอยู่อยู่บ่
โอ้มีอยู่เว้ยมีอยู่รถมีรถอยู่
แล้วเราสิไปเข้าหมู่บ้านใดอีกนี่
ก็ไปตามนี่แหละ
มันสิมีหมู่บ้านอยู่บ่มันคือเป็นทางแดงไปจั่งซี้
มี มีไปนี่จะเป็นบ้าน เอ๊ะบ้านอิหยังเดี๋ยวจะไปเบิ่งเดี๋ยวไปถามเบิ่งทางหน้าว่าเป็นบ้านหยังที่เราออกมานี่ก็เป็นบ้านหนองเมืองชุ่มเนาะ
แม่นครับบ้านหนองเมืองชุม
ตอนนี้ต่อไปอู้
ป่ามัน
มันสิบ้านอิหยังมาดบ้านอิหยังคือลำใหญ่ลำยาวแท้นี่
งามเนาะ ลำยาวครับ
โอ้งามคักพันธุ์หยังนี่
มันงามอีหลีครับ
โอ้ทางพี่งามเว้ย
ไร่
พู้นน่ะ
นี่งามอีหลีต้นยาวต้นเรียวดีเนาะ
เอองามๆๆ
อยู่ข้างกันกับป่ายางครับยางพารา
ทางพี่ก็ยางต้นยางพาราสวนยาง โอ้ทางพี่บ่งามปานใดแต่ว่าต้นหั้นงามแรง ป๊าดระวังเด้อระวังเบิ่งทางแหน่นี่ๆบ้านหยังนี่
ทันได้เข้าหมู่บ้าน
นี่ๆมันมีบ้านคนนี่
บ้านเพิ่นมาเฝ้าไร่มัน
บ่แม่นบ้านคนละฟาร์มหยังบ่นี่ ฟาร์มเลี้ยงหมูบ่ โอ้ นี่แหละบ้านหยังแท้นี่ มันคือมีเรือนคน
ทางลงไปไฮ่ไปนาคือกัน
อืม
โอ้
มันเป็นบ้านคน
โอ้ หลงทางแล้วจอดนอนอยู่เถียงนาน้อยนี่บ่มีเปลให้นอนนำ
โอ้โฮเถียงก็เถียงร้าง บ้านอิหยังคือเป็นหมู่บ้านจั่งซี้
โอ้ของเพิ่นกำลังเฮ็ดทางเด้ว่าเราสิไปได้บ่ล่ะบัดนี้
ได้ๆแต่อยากรู้ว่าบ้านอิหยังโอ๊ย
เฮ็ดฝ่ายเดียว ก็หาก่อนว่าสิถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไป
หาเบิ่งบ้านเบิ่งบ้านเบิ่งป้าย
มันก็สิเฮ็ดคอนกรีตนี่แหล้ว
โอ้ยปวดแขน <chuckles> เบิ่งเด้อเบิ่งถนนเด้อ
กำลังเฮ็ดถนน
โอ๊ยปวดแขน
กำลังพัฒนาแล้วครับ ถนนคอนกรีต เสริมใยเหล็กอย่างดีครับ
เพิ่นกำลังเฮ็ดถนนเนาะ
ชนบทอีสานบ้านเรา
กำลังทำถนนคอนกรีต
เพราะว่าสิเป็นทางในหมู่บ้านหรือทางออกไปไร่ไปนา เริ่มพัฒนาเบิดนี่ป้ายหมู่บ้านแน่นอนเลยนี่
ไสๆๆ
เขาหลงมาบ้านใดล่ะนี่
เบิ่งอ่านเบิ่ง
อ่านเบิ่งดูเป็นป้ายหมู่บ้านโอ้แม่น
สวนพ่อโอกาสโอ๊ยบ่แม่นเด้สวนพ่อโอกาสเกษตรผสมผสาน
ว่าเป็นป้ายหมู่บ้าน
บ่แม่นบ่แม่นป้ายหมู่บ้าน
มันสิเป็นหมู่บ้านอยู่บ่มัน
อยากรู้ว่าบ้านอิหยังนะ
บ้านน้อยๆหลังหนึ่งเด้อพี่น้อง
เออบ้านน้อยๆบ้านน้อยๆ
อาจสิบ่แม่นชื่ออาจสิบ่แม่นหมู่บ้านดอกอาจสิเป็นบ้านหนองไก่หนองแม่ซุ่มคือเก่าล่ะ หนองเมืองซุ่มคือกันบ่จักเพิ่นอาจสิยาวมาฮอดนี่เนาะ
สิแม่นบ่จัก เป็นบ้านแตกแยกออกมาเนาะ
แม่นครับเอาบัดเราสิไปจั่งใดเราตรงไปพู้นเลยบ่
บ้านหนองเมืองซุ่ม ตรงไปเลยแหล้วจั่งไปอั่น
ตรงไปจั่งใดเป็นดินแดงไงง่องอยู่พู้น
อ้าวก็ไปตามทางนั่นตั่วออกไปถ้ำตาลาวเลย
แม่นบ่เราบ่หลงบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวๆบ้านหนองเมืองซุ่มคือกันแม่นๆๆบ้านแยกออกมาบ้านหนองเมืองซุ่ม
เดี๋ยวหาถามผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่งคือบ่เห็น
นี่เด้
เพิ่นก็ว่าอยู่เรือนกับคนพี่น้องเอ้ย พวกมอเตอร์ไซค์คันนี้บ่คือขี่เร็วได้ไงง่องมา
ระวังเด้อ
โอ้โอ้โอ้
อือฮึโอ้ย โอ๊ยปวดแขน
บ่ค่อยมีคนอยู่เรือนอยู่ซานปานใดเนาะ
บ่เขาออกไปไร่ไปสวนเบิด
ป่า
คนบ่ค่อยอยู่บ้านจักสิถามผู้ใด ป๊าดต้นบักหุ่งบ่ต้นนี้นี่ต้นบักหุ่งมันคือโพดคือเหลือแท้ สูงเถิดเลิดนี่เด้บ่มีคนอยู่บ่นี่
บ่มีคือกัน อันนี้ก็เรือนอยู่ป่ามันครับผมก็บ่มีคนอยู่คือเก่า
บ่มีคนอยู่
เถียงนี่ก็
อันนี้ก็เป็นเถียงบ่มีคนอยู่
เถียงก็บ่มีคนอยู่คือเก่าครับ
เห็น โอ้ยพู้นน่ะบรรยากาศชนบทเลยครับ ชนบท อีสาน อันนี้ก็แม่นบ้านหนองเมืองซุ่มนั่นล่ะครับ
โอ้ย ปวดแขน
เป็นหยัง
ปวดแขนตั่ว
ปวดแขน
เจ้ายังเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนบ่ได้เลย โอ้ยถอยไปไสนี่
หือ
ถอยไปไส
บ่จักกับเจ้า เรือนหลังนี้บ่มีคนอยู่เนาะ เพิ่นต่อไฟต่อหยังเข้าพร้อมเดะ เพิ่นก็ปลูกอยู่ในนี้ล่ะไร่มัน แถวนี้เพิ่นเฮ็ดไร่มันกัน บ้านหนองเมืองชุ่ม จะเป็นอีก คุ้มหนึ่ง คุ้มที่เฮาเข้ามาหนึ่งหันก็จะเป็นหนองเมืองชุ่มคือกันครับ อุ้ยมีหมา อุ้ยหมาเห่า มาเอาข่อยแม่หมาเห่าข่อย โอ้ยหมาแลนใส่ โอ้ยอย่าหายกันติล่ะ โอ้ หมาหาย พูนแหงออกมาหลายลังหลายๆเลย อย่าหายกันเด้อ อ๋อเป็นไงลูกมาเที่ยวมาเที่ยว ว่าจะมาถามข่าวว่าบ้านหยังเมืองหยังอ่ะนะ โอ้ยปกติเป็นตาหายคักแขวพุ่นน่ะเฮ็ดแขวออกมาอยู่อย่าหายกันอย่ากัดกันเด้อเว้ย ว่าจะเป็นเฮาคัก โอ้ยเจ้าของบ่อยู่มีแต่อัน เจ้าถิ่น อู้ยพุ่นน่ะ โอ้ยเถียงเพิ่นก็เฮ็ดคลาสสิกครับ เถียงมันจะมีต้นมะขามอยู่ทางหน้า ร่มรื่นดีครับ ทางในก็ไปจะเป็นไร่มัน แถวนี้เพิ่นจะปลูกมันกันครับ บรรยากาศบ้านหนองเมืองชุ่มอีกคุ้มหนึ่งครับ
ออกมาแล้วก็มานอนอาบแดดพุ่น2ตัว3 4 5 <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็เห่าไว้ก่อนเนาะสัญชาตญาณของเพิ่นนะครับ
เป็นตาหายเป็นตาไอ้นั่น
สัญชาตญาณของเพิ่นเพิ่นก็เห่าคู่ไว้ก่อน
ไปเข้าไปที่แรกเพิ่นหายบ่ว่าเป็นแต่เพิ่นสิออกมาหาหยังครับ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้นั่นดอกเป็นสัญชาตญาณของหมาของหยังธรรมดาครับผม
เป็นตาดุหลาย อากาศเย็นออกมานอนถนนอุ่นๆเลยพุ่นน่ะ ตัวนี้แหละเป็นตาหายยิงแขวมาใส่เลยที่แรก อู้คัก
เดินทางต่อ